หลังจากนั้นมีอยู่วันหนึ่ง เปิ้ลก็เริ่มระบายสีมันดาร่าเนาะเปิ้ลก็ระบายของเปิ้ลไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะจนกระทั่งมันมีความรู้สึกว่าอยากอ่านพลังงานไปด้วย นะคะเปิ้ลก็เลยลองดูนะวันนั้นมันเป็นช่วงวันเสาร์วันเสาร์ที่เปิ้ลอะ เลิกเรียนเออเลิกเลิกงานเร็วใช่ไหมเปิ้ลก็กลับมาก็นั่งระหว่าง ที่นั่งรอกินข้าวข้าวเย็นมื้อเย็นนะคะแม่ทำอาหารให้ใช่ไหมมันก็นั่งรอกินเปิ้ลก็มาระบายระบายรอระบายมันดาร่ารอไม่ได้วาดเองนะเปิ้ลน่ะระบายเพราะว่า skill การวาดเปิ้ลนี่โอ้โหอย่าให้เรานะคะ <laughs> ไม่ถนัดเลยเนาะเปิ้ลก็ใช้วิธีระบายสีเอานะคะแล้วระหว่างที่ระบายนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเราอยากอ่านให้คนนี้พอเราอยากอ่านให้คนนี้ใช่ไหมคะนึกชื่อเขาก็มาหน้าเขาก็มาใช่ไหมมันก็ขึ้นมาเลยเสร็จปุ๊บ เราก็หยิบสี แล้วก็ระบายเข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกอยากฟังเพลงนี้เว้ยก็เปิดเพลงเพลงไปด้วย Spotify ไปด้วยใช่ไหมคะ ก็เปิดแล้วทีนี้มันเป็นเพลงที่แบบ เหมือนสื่อถึงคนคนนั้นเป็นพลังงานของคนคนนั้นซึ่งบางครั้งบางทีเราไม่ได้ชอบที่จะฟังเพลงแนวนี้เลยแต่พอนึกถึงว่าตอนต้องอ่านพลังงานให้คนคนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราฟังเพลงเนี้ยซึ่งเป็นเพลงคล้ายๆจะว่าจะเป็นเพลงประจำตัวเขาหรือแม้กระทั่งเป็นเพลงที่เขาชอบสไตล์ของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วอยู่ๆเราก็ฟังไงเพราะมันเป็นเหมือนเราเข้าไปในสนามพลังงานของเขาแล้วประมาณนั้นนะคะเนาะแล้วพอระบายได้สักแป๊บนึงอะค่ะ ตามภาพเนาะระระบายได้ไม่นานนะไม่ถึง ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะ อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนการเชื่อมต่อมันเกิดขึ้นนะคะอยู่ๆมันก็มีเสียงที่ไม่มีเสียงข้างในอะค่ะ คือแบบเราอะลองก่อนว่า คุยกับ Higher Self คุยกับ Master ข้างในของเราอะค่ะ เหมือนถามเข้าไป นะคะเราโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะมีคำตอบนะ อยู่ๆก็เหมือนพูดในใจนี่แหละค่ะทุกคนเคยอยู่แล้วแหละพูดในใจแล้วก็พูดในใจไปมันมีคำตอบกลับมาเราก็สะดุ้งเลยเราก็หยุดเลยหยุดมือเลยแบบเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้ค่ะแบบเฮ้ยได้แล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้เราก็เลยเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วก็ถามเลยทีเนี้ยแต่ว่าณตอนนั้นมีคนนั่งอยู่ด้วยมีลูกมีแม่นั่งอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วก็ถามในใจนี้แหละค่ะแล้วมันมีคำตอบมาทุกครั้งเลยแบบถามตอบถามตอบคือเราแบบลองของไงคะแบบแรกๆเลยไงแบบถามตอบถามตอบอย่างนี้เลยเราก็รีบอุ้ยแบบเฮ้ยโคตรว้าวว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียวลูกก็แปลกใจว่าแม่เป็นไรอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เปิดเพลงเว้ยแล้วก็ตอนแรกเราเข้าใจว่าการเข้าสมาธิการเข้าทรานซ์ใช่ไหมต้องต้องเงียบใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่สำหรับเรานะสำหรับเรา มันมีความรู้สึกว่ายิ่งเราเปิดเพลงที่เขาชอบพลังงานนั้นชอบอะค่ะมันจะยิ่งเสริมมันจะยิ่งเติมพลังงานให้มันแบบมี vibration มีคลื่นความถี่มีอะไรแต่มีอะไรมันเสริมกันนะคะเข้ามาเรื่อยๆทำให้เราแบบ fulfill มากๆอยู่ในอยู่ใน state ของ สมาธิจริงๆ ซึ่งเป็นสมาธิในอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ จะไม่ใช่ว่าจะต้องหลับตานิ่งอะไรเงี้ย เปิ้ลเปิดตาระบายสี แล้วเปิ้ลก็เชื่อมข้างในได้ แล้วเปิ้ลก็เปิดเพลงฟังได้อีก แล้วมันแบบ เฮ้ย มันสนุกอะ แล้วมันก็แบบ แล้วทีนี้ก็ส่งคำถามเลยนะ เราก็เริ่มเลยนะ พอเรารู้แล้วว่าเราเชื่อมได้ใช่ไหม เราก็ส่งคำถามเข้าไปเลยว่า คนคนเนี้ย เคยเป็นใคร คือเราก็ตามสูตรเลยนะ ตามหลักสูตรที่เราเรียนมาว่า เขาเคยเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ อดีตนะนะ อดีต ปัจจุบันอนาคตอะไรก็ว่าไปตามที่อาจารย์สอนเราเป๊ะเลย แล้วพอทีเนี้ย พอได้มาเราได้ข้อมูลมาโหลดข้อมูลมาปุ๊บ แล้วก็เราก็ต้องหยุดมือที่เราระบายใช่ไหม แล้วก็มามาจดไว้นะคะ โอ้โห แบบจดได้สองสามหน้าแล้วแบบยึกยือยึกยืออ่านก็ไม่ออกนะ ตัวหนังสือคือเรารีบจดไงคะ ข้อมูลมันไหลมาใช่ไหมคะ เราก็ระบายไปฟังเพลงไปเชื่อมต่อไปแล้วก็จดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเฮ้ย เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากว้าวมากสนุกมากแรกๆนะคะ พอนานๆไปหลายๆเคสไปเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยจดว่ะ <laughs> เหนื่อยจดคือจดเสร็จมันไม่ใช่แค่นั้น เราต้องมานั่งแกะตัวหนังสือตัวเองอีก แล้วก็มาลงพิมพ์ลงคอมอีกใช่ไหมคะ เพื่อที่จะส่งให้กับ sister ที่เราอ่านให้ แล้วก็ไหนจะต้องระบายสีแล้วก็ส่งให้เขาอีกใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มันก็ได้แหละ มันก็โอเคแหละ มันก็อีกวิธีหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันขั้นตอนค่อนข้างเยอะ ไอไอขั้นตอนไหนไม่ก็ไม่เท่าขั้นตอนที่จะต้องมานั่งแกะตัวหนังสือตัวเองนะคะ คือแบบเนื่องจากว่าเราโหลดมันเร็วใช่ไหม มันหลั่งไหลมาใช่ไหม เราก็ต้องจดจดไว้ก่อนแล้วทีนี้ โอ้ยจดอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ เปิ้ลใช้วิธีนี้ พอเปิ้ลจะเข้าไปพิมพ์อะค่ะ จะเข้าไปพิมพ์บันทึกเป็นเรื่องราวใช่ไหม เปิ้ลอะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง คือเปิ้ลนึกจำเหตุการณ์นั้นให้ได้ แล้วก็กลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วมันจะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพรั่งพรูมาเลย ภาพมันจะฉายมาหมดเลย เสร็จปุ๊บเราก็ที่จะพิมพ์ได้ไง แล้วก็เหลือบไปมองไอ้ที่เราพิมพ์ยึกเขียนยึกยือยึกยือนั้นด้วย แล้วก็แกะไปด้วยโดยการให้เห็นภาพอีกรอบนึง แล้วก็พิมพ์เข้าไปในคอมอะค่ะ กลายเป็นว่าเหมือนอ่านเหมือนอ่านสองสามรอบในคนคนเดียวนะคะ ประมาณนั้นเลยตามขั้นตอนหนึ่งนะ ก็พอจบเล่มใช่ไหมก็หลายคนนะ น่าจะเออสิบกว่าคนสิบห้าคน เพราะเล่มหนึ่งมันมีสิบห้าภาพอะค่ะ ก็สิบกว่าคนเนาะ พอจบเล่มเปิ้ลก็อ่าโอเคจบพอ วิธีนี้จบ เดี๋ยวเราหาวิธีอื่นนะคะ หลังจากนั้นก็ไปได้วิธีนี้